ต้องไปหาพระราชาก่อนอย่างแรก แล้วก็ต้องหาเงิน ต้องให้หัวคน เอ้ย ไม่ใช่สิ ไม่ใช่หัวคนสิ คนที่เฝ้าประตูอยู่ ถ้าจำไม่ผิดเงินอยู่ในนี้นะ เอาเงินสัก เอาเงินสัก ขอเงินหน่อยนะครับ เอาอะไรเนี่ย อ้าว ทำไมเอาไม่ได้ ทำไมเอาไม่ได้อะ ทำไมเอาไม่ได้ เออ ขอโทษทีนะครับ ไปกันเงิน ไปกันไอ้เงิน ไปกันเงิน ไปกัน อยู่ใต้ดินอะ เงินมันอยู่ใต้ดินอะ เงินมันอยู่ใต้ดินอะ นี่ครับ ภารกิจสำเร็จ โอ้ย ไปแล้วเด้อ เออ ให้ขึ้นมาตรงนี้ ให้เข้ามาในปราสาทก่อนอย่างแรก แล้วก็ไปสู้กับบอส อู้ เฮ้ย เบรกแตก ไป เรามารีโหลดก่อนนะ Ghost MMO Simulator ตุ๊บ ตุ๊บ ถ้างั้นเราตัด เดี๋ยว เริ่มได้ รีโหลดนานไปนิดนึง ขอโทษด้วยนะ ใคร โอ้ เอ้า แมปหาย แมปหายเฉย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย อยู่ดีๆ เราก็ลอย บั๊กวะเนี่ย แป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ บั๊กอีก อีบ้าเอ้ย เอ้ย headshot ขอโทษด้วยนะครับ ผมต้องหลบ ด็อกเตอร์บ๊อบ ไม่นะ หลบก่อนหลบก่อน แล้วก็พลังไซยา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  วู้ ง่ายนิดเดียว level up อีกต่างหาก ไปแล้วได้เลยครับทุกคน เดี๋ยวไป ฆ่าไดโนเสาร์ก่อน ต้องไปฆ่าไดโนเสาร์ก่อน ครั้งนี้แบบจริงจังนะ ลืมบอกไปเลย ซ้ายกว่าเฮ้ยพุ่งไปเลยอิสรภาพ โอ้ย ขอตัดคลิปหน่อยนะ เดี๋ยว นี่ฮะตอนนี้อยู่ในหน้าปราสาทแล้ว อู้นี่โอ้ยปัว ไม่เจ็บตูดเลย ไม่เจ็บตูดจะ มาแล้ว What the อะไรวะเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละ นี่น่ากินอุ้ย ทีเดียวป้อมถล่ม พลัง โอ้ยติดอีก พลัง เสีย อย่าบอกนะบักอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย ไอ้บ้า บักอีกแล้ว งั้น มา ไปเริ่มกันใหม่ ไปแล้วเอามาผิดทาง มึนๆหน่อยวันนี้ เจ็บคออีกต่างหาก อุ้ยทะลุ โอ้เสียบปากเสียบปาก เสียบพุงนะเสียบพุงเสียบพุง เฮ้ย นั่นแหละไม่ว่าแล้ว โอ้ยเกือบไปแล้ว ต้อง ผ่านอุปสรรคแล้ว ต่างๆให้เยอะที่สุด ผ่านอุปสรรคให้เยอะ ที่สุด มาติดเอ้ยว่าจะติดบั๊กละ จะติดไฟอ่ะ โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบไปแล้วเกือบกลายเป็นแพ้แบนไปแล้ว ให้ฆ่าเขาทิ้ง ฆ่าเขาทิ้ง ไม่สิเขาทำให้เขาสลบ หรือว่าฆ่าเขาทิ้งวะ เลือดเขายังอยู่นะ ตุบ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  ไปแล้วไปแล้ว ยากตรงเนี้ย มันติดไฟง่ายมากโอเค ทะลุได้ พลัง โดนอัดเอ้ย พลังโดนอัด พลังโดนอัด โอ้เอาทะลุแล้ว ทะลุลงอีกละ เราเกลียดบั๊กแน่ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ ฆ่าจูราสสิกพาร์คได้ เราไม่ค่อยเดินทางปกติเราชอบ The Fast โอ้ยแหลกแหลกเพราะอะไรวะเนี่ย Security อะไรของอะไรวะเนี่ย แหลกแหลกแหลกโคตรแหลกแหลก โอ้ สวยงาม นี่ ถึงในปราสาทแล้ว แล้วก็เหลือไม่ค่อยกี่อย่าง โอ๊ยติด เราชอบชนไปชนนู่นชนนี่จังวะ ต้องปลดล็อกได้ เอา ทำไมเราชอบบั๊กตรงนี้เนี่ย โอ้ติสปีดอะ โอ้โห มันเกมออนไลน์อยู่เนี่ย ตอนแรกนึกว่าเกมออฟไลน์ แล้วได้โทรศัพท์มายังเอ่ย ยังเลย เรายังคา เท่าแค่นี้แหละ